น้ำด่างน้ำสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างที่สูงเกินไปยิ่งเป็นการแพร่กระจายของเชื้อโรคเกิดการระคายเคืองต่อเนื่องควรแก้ไขที่ต้นเหตุเท่านั้นค่ะเป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนมากๆนะคะที่รักษาอาการปวดบวมของริดสีดวงโดยการนั่งแช่น้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำด่างนะคะเพราะว่าจากงานวิจัยนะคะแล้วก็การเก็บสถิติมาเนี่ยค้นพบว่านะคะน้ำด่างน้ำสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดเป็นด่างที่สูงเกินไปอาจจะทำให้ก่อเกิดการระคายเคืองต่อเนื่องได้นะคะรวมทั้งยิ่งเป็นการแพร่กระจายของเชื้อโรคค่ะทางการแพทย์เนี่ยจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดบวมมากๆนะคะแนะนำว่าให้แช่น้ำสะอาดที่เป็นน้ำอุ่นปกติเท่านั้นนะคะแต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าอันนั้นเนี่ยเป็นการรักษาแค่ปลายเหตุค่ะแต่ต้นเหตุของการเกิดริดสีดวงหรือฝีคัณฑสูตรที่แท้จริงแล้วเนี่ยเกิดจากปัจจัยภายในของคุณค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาริดสีดวงหรือฝีคัณฑสูตรเนี่ยควรแก้ไขที่ต้นเหตุเท่านั้นค่ะและต้นเหตุหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือการปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณนะคะนี่คือสิ่งที่ทีมแพทย์นักวิจัยคิดค้นมาแล้วว่าโปรไบโอติกส์ที่มีชีวิตเนี่ยสามารถช่วยลดปัจจัยการก่อโรคซ้ำซ้อนได้นะคะและนี่คือเหตุผลเลยค่ะว่าลูกค้ากว่าหมื่นรายนะคะที่เราดูแลจึงมีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะรวมทั้งนะคะการปรับโภชนะบำบัดและ 3 ค่ะคือการปรับพฤติกรรมโดยรวมของลูกค้าเองนะคะ3ปัจจัยนี้ค่ะคือการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะคะใครนะคะที่สนใจโปรแกรมเหล่านี้นะคะทักสอบถามผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยค่ะ